มาก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่2นะมาดู โบรอนรอบนี้ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมมันได้เลยนะครับ โบรอนว้าปิด ฟ้า มันเหลือกระสอบครึ่งนะเราจะลองใส่สักกระสอบครึ่งหนึ่งก่อน ไอ้นี่ เฮ้ยรั่วว่ะ เอารีบเลย ใส่เลย ระดับ5ก็ได้แบงค์นี้มันใหญ่ เฮ้ยบนหัวกูมีสายไฟด้วย นี่ดูแม่งโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวเชียว คลิปนี้โบรอนนะครับ ใส่ด้วยแทรกเตอร์ปกติเขาจะไม่ค่อยใส่กันนะกับแทรกเตอร์ แต่เราจะใส่ เพราะว่าทำไม่ทันนะของในหัวหลายแปลง นะเดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายฝนตกเนี่ย หน้ามืด นี่ดูเราปลูกเสริมไว้นะนี่เห็นไหม เอาไม่ถูกกับมันเลย พอปลูกเสริมข้างบนมีลูก ตอนไม่ปลูกก็ไม่มีฮะ จะบ้าตายกับมัน ถ่ายยากเลยนะ อะไรใหญ่ดีนะแปลงนี้ ปันสุราษฎร์2สุราษฎร์2เนี่ยทลายไม่ต้องห่วงนะใหญ่โตมโหฬาร อยู่แล้ว น้ำหนักดี นะแต่ที่เอามาปลูกใหม่เนี่ย รู้สึกว่าเป็นของสุราษฎร์7นะจะทำลายต้องขุดไปปลูกอื่นก็ไม่ได้นะลากเดินแล้ว นะก็ต้องเลยตามเลยนะถ้าใครปลูกเสริมแบบนี้นะ ต้องมั่นใจก่อนว่าคุณจะล้มทำลาย ปาล์มเก่า <laughs> อย่าเหมือนเราอย่าเหมือนผมนะครับ ไม่ <laughs> ก็คือปาล์มใหญ่ได้ที2 ตันกว่าช่วงนี้5.40 บาทนะครับ หน้าลานเทวันนี้วันที่6นะ แม่งทำลายไม่ลงนะบอกได้คำเดียวได้ที2 ตันกว่าเนี่ยทำลายไม่ลงเนื้อที่4 ไร่ นะ ไอ้ข้างล่างก็ไม่กล้าขุดทิ้งนะปาล์มดีด้วยนะศูนย์วิจัย แม่งก็ต้องเลยตามเลย ถ้าแบบนี้ค่าเก็บเกี่ยวจะแพงขึ้นนะ เพราะเขาทำยากนะปาล์มเล็กก็จะเอาปาล์มใหญ่ก็จะเกี่ยว ทำยากเลยทีนี้ โบรอนครับตัว เมื่อก่อนเนี่ยผมเดินใส่นะ ต้นหนึ่ง4ช้อนทัพพี ตักแกงนะหรือว่าทัพพีกินข้าวนะ ที่ลองวัดแล้วก็จะได้ประมาณ200กรัม นะ200 กรัม ต้องอยู่ห่างๆนะเพราะว่าละอองมันเนี่ยค่อนข้างจะอันตราย ถ่ายอาจจะดูไม่เห็นแทรกเตอร์นิดนึง เพราะปลามันรุมสูงซะเหลือเกิน เหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาดู เนี่ยโบรอนไม่รู้เขาติดยี่ห้อนี้มาทำไมนะ หรือว่ามันเป็นของม้าแดง นะ ม้าแดงนำเข้าหรือเปล่านี่ผมให้ดูนิดนึง แรกๆมันไม่มีนะครับหลังๆมันมีนี่หรือว่าใบมาตร เรียกว่าใบ แจ้งเลขที่ รอหรือทอเนี่ยสอนะครับ นะมาตรฐานน่าจะได้มาตรฐานแหละเมื่อก่อนไม่มีตัวนี้นะ หลังๆมามีน่าจะเป็นบริษัทนี้นำเข้าโดย อะไรไม่รู้นะ โดยบริษัทเนี้ย หน้าส่วนหน้าตาของโบรอนเนี่ยประมาณนี้ พอปะวะไม่น่าพอวะ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นโบรอนนะหน้าตามจะขาวๆ มันเห็นไหม แนะนำไม่ใส่คนนะ นี่คุณยายมาตาม ใส่ปุ๋ยด้วยแทรกเตอร์ นะก็ยังไม่แพร่หลายในขนอมนะการใส่ปุ๋ยด้วยรถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถ นะเครื่องหว่านปุ๋ยอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความนิยม นะมีแต่ก็ยังน้อยมากนะส่วนมากก็ใส่คนนะเขาคิดว่าใส่คนเนี่ยมันเห็นดีใช่ไหมโชเฟอร์ มันเห็นเป็นกอบเป็นกำตั้งดีนะแต่แทรกเตอร์เนี่ยมันหว่านกระจายทั่วทั้งแปลง นะก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่าน นะ แต่สำหรับเราเนี่ย ไม่ไหวนะเหนื่อยนะ ตายนะถ้าใส่คนเนี่ยตายแน่นอนค่าแรงเนี่ยหน้ามืดบานปลายนะ วันนี้เอามา65กระสอบนะถ้าค่าใส่ กระสอบละ50 5 6 30เท่าไหร่โชเฟอร์ ประมาณ 3,000 กว่า ผมไม่ไหวนะค่าปุ๋ยก็แพงแล้วไปจ้างคนงานใส่อีกนะกระสอบละ50ไม่ไหวนะต้องลดต้นทุนนะแต่สำหรับใครที่ ต้นทุนสูงก็ไม่ว่ากัน นะเรื่องการใส่ปุ๋ย นะและอีกอย่างหนึ่งปุ๋ยเนี่ยนะ สำเร็จนะใส่ครั้งเดียว นะก็ได้เหมือนกันนะแต่สำหรับเราเนี่ยเลือกใช้แม่ปุ๋ยนะเพราะว่าแม่งแน่นดีนะ มันคุณภาพคับแก้วอยู่แล้ว นะ แม่ปุ๋ยเนี่ยมันได้เนื้อเต็มๆดีนะถ้าปุ๋ยสูตรผสมเนี่ยมันต้องใส่ปริมาณเยอะนะแล้วกระสอบนึงเนี่ยพันกว่า นะเนี่ยวันนี้ที่ผมเอามาเนี่ยยูเรียก็ณเวลานี้นะวันที่6 สิงหานะต้องอ้างวันนะครับ <coughs> กระสอบละ700-800นะครับแล้วแต่พื้นที่ นะแต่ถ้าไปสูตรผสมเนี่ยครบจริงนะแต่ว่ามันก็ต้องหารครึ่งเอาง่ายๆเนี่ยมัน 46% นะ จาก100นะไอเนี่ยกระสอบละ50ก็หารครึ่งนะเท่าไหร่23นะใส่จริงๆก็ได้ 23% อะไรประมาณนี้แหละนะเพราะครึ่งนึงไงนะกระสอบมันได้แค่50กิโล ประมาณนี้บางทีผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะแต่ลองไปศึกษาดูนะผมว่าใส่แม่ปุ๋ยเนี่ย เรามีแทรกเตอร์แล้วเรามันก็ได้อยู่แล้วนะมันลดต้นทุนส่วนค่าใส่ไปแล้ว นะแล้วก็มาลดต้นทุนส่วน การหว่าน อีกนะ แล้วแต่นะเลือกที่สะดวกเอาที่ใช่นะส่วนโบรอนก็ ประมาณนี้ นะคลิปนี้ก็ L47 ใส่โบรอน นะนี่ปาล์มล่อง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้า ใส่ยากแปลงนี้บอกเลยครับเดียว กองทางมันค่อนข้างจะทำยากนะแปลงเก่าแก่ดึกดำบรรพ์แปลงแรกของนายหัว นะนายหัวเก่าแกปลูกไว้นะสุราษฎร์2อายุก็เกือบ20ปีแล้วใช่ไหมโจเบอร์ เกือบ20ปีแล้วแหละ30แล้ว ตั้งแต่กูยังไม่เกิดเนาะหรือว่าเกิดพร้อมกู อ๋อแปลงนี้เกิดพร้อมเรานะเราเนี่ยอายุ30แล้ว นะปีนี้ก็30แล้ว นะครับ ไม่พอนะ โอ้โห30ปี แห่งความหลังโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเบิ่ม ไม่พอว่ะ ทำอะไร มันทำปุ๋ยหกนะ